อี พี สอง นะคะ เราจะหลังจากที่เราประดิษฐ์เสร็จแล้วเราจะมาหยอดเหรียญให้ดูค่ะว่าเราเป็นสื่อนำไฟฟ้ายังไงนะคะ เราใช้เหรียญบาทหรือว่าเหรียญอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นโลหะนะคะ เพื่อเป็นสื่อนำไฟฟ้าให้เกิดแสงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ประจุมาขั้วมาชนกันโดยใช้ใช้เหรียญที่เราหยอดก็จะเกิดแสงขึ้นเห็นไหมคะ
รั่ว
นี่ ถ้าเราค้างไว้แสงไฟก็จะสว่าง แต่พอหย่อนเหรียญลงไปแล้วไฟก็จะดับ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
เป็นสี
นี่สวยๆเลยค่ะ
ไฟไฟเป็นสีได้
เห็นไหมไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ นะลองดูอ่ะเดี๋ยวพี่นุชจะลองค้างเหรียญดูให้ค่ะ ถ้าเราค้างเหรียญไฟก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฟเปลี่ยนสีกันนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะพี่นุชดูไฟเปลี่ยนสีอ่ะ
มีไฟในตัว
นี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ
เจ็ดสี
นี่เดี๋ยวไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นนะคะ เรามาดูกัน ติดตาม DIY ง่ายนิดเดียวโดยพี่นุชนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานมาเรื่อยๆนะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ ผลงานชิ้นต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ